อ่ะ ตอบเท่าไหร่คะ ครู ได้แล้วนะคะ คนที่ตอบคนแรก ภูมิระพีพิษตอบเท่าไหร่คะ
สองครับ
สองนะคะ อ่า หนูเอา วิธีไหนครับ
วิ วิธี นับครับ
อ่านับแบบไหนนับต่อหรือนับย้อน
นับ ย้อนครับ
นับย้อนไม่ได้ครับ เห็นไหมสิบสามมันเยอะหนูต้องนับต่อสิบสามแล้วก็สิบสี่แล้วก็
สิบห้า
อ่า อันนี้เรียกว่านับต่อนะลูกนะ แต่ถ้าหนูไม่อยากเอาแบบวิธีนับต่อ ก็คือเอาห้ามาลบกับสามเลยเห็นไหมหลัก เอาพิมพ์กันเข้ามาเร็วมาก อ่าเด้งเข้ามาคนแรก โอ๊ย คนเดิมนะคุณระพีพิษเบอร์เดิม แต่ว่าเอาคนใหม่ อ่ะ ซี วี ซี วี นี่ใคร ใครคือ ซี วี ซี วี คะ
แตงกวา
ชื่ออะไรนะคะ
กวาค่ะ
แตงกวาตอบเท่าไหร่คะ
สี่ค่ะ
สี่นะคะ หนูทำยังไงลูก นับต่อหรือนับย้อนคะ
นับต่อค่ะ
อ่ะ ลองทำดูค่ะ แปดแล้วก็อะไร
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อ่า ในชูมือมีกี่นิ้ว ฮะ โอเค สี่นิ้วนะคะ ถูกต้อง อ่ะ ไปดูโจทย์ข้อต่อไป อ้าว พิมพ์กันเข้ามาแล้วนะคะ อ่ะ คนแรก vivo vivo ใคร
Google ครับ
อ่ะ Google ทำวิธีไหนครับ
นับต่อครับ
อ่า นับให้ดูหน่อย สิบสองแล้วก็
สิบ
สิบสาม เอาใหม่กำมือ กำมือครับ กำมือสิบสองแล้วก็สิบสาม
สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
อ่า ทั้งหมดมีกี่นิ้ว
เจ็ดนิ้วครับ
เจ็ดนิ้วนะคะเยี่ยมมาก อ่า โจทย์ข้อต่อไปโอ้รวดเร็วเลย ภูมิและพิพิธกับ Google มานะ อ่ะ คราวนี้ให้ที่สามตอบแล้วกัน เพราะว่า รวดเร็วมากหมูต้ม
ครับ
หมูต้มทำวิธีไหนครับ หืม ทำวิธีไหน เอานับต่อหรือนับย้อน หรือเอาหลักหน่วยมาลบกัน เอาเปิดไมค์สิลูก ไหนทำยังไงหนูทำแบบไหน
สิบเจ็ด
อะไรสิบเจ็ดอ๋อ นับให้ฟัง
สิบห้า
อ่า
สิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบ
อ่ะ สรุปวิธีไหนลูก ย้อนหรือต่อ
ย้อนครับ
ย้อน โอเค เยี่ยมมากครับผม อ่ะ ไปดูข้อต่อไปนะคะ ง่ายอีกแล้ว อ่ะ ดูจะเป็นคนใหม่ไหมอ่ะ ใครนี่ คนแรกใครลูก อ่านไม่ออกเนฟเนฟ เอส บี เค อะไรเนี่ย สิงหาไงลูก นี่เห็นไหม
ครับ
เออ ถ้าเราพิมพ์ชื่อเล่นมาครูก็จะรู้ว่าใครไง อ่ะเหนือทำยังไงลูก เอาสิบหกมาลบกับสิบหกได้เท่าไหร่
ศูนย์ครับ
ศูนย์ห้าลบห้าได้
ศูนย์ครับ
อ่า เห็นไหมตัว อะไรที่มาลบแล้วเท่ากับตัวตั้งเห็นไหมคะ ก็จะได้ศูนย์ไงไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยใช่ไหมคะ อ่ายี่สิบแปดลบยี่สิบแปดล่ะ
ศูนย์ครับ
เยี่ยมครับผม อ่ามาดูข้อต่อไป อ้าว ใครเนาะรักศิลป์ใช่ไหม ปีชาปีชารักศิลป์
ใช่ครับ
อ่าทำยังไงครับ หนูทำยังไง
เอาเอาสิบแปดมาลบกับแปดครับ
อ่า นับให้ดูหน่อยลูก ได้เท่าไหร่
ร้อยไปประมาณแปดพันบอก
สิบแปดแล้วก็สิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบ
โอเค ข้อนี้เลยตอบสิบถูกต้องครับผม อ่า มาข้อห้านะคะ
คุณครูครับสมุดเล่มไหนครับ
ดูในมือถือครับ
ครับ
ยังไม่ใช้สมุดนะลูกนะ อาจจะให้ใครดีคนแรกมาหนึ่งพันสิบนี่ฮะคุณเหนืออ่ะภูผาทิติพัฒน์มาตอบ เท่าไหร่ลูก
ศูนย์ครับ
เยี่ยมสิบหกลบสิบหกได้
ศูนย์ครับ
เยี่ยมจบนะคะ อะไรก็ตามที่ลบตัวเองก็หมดราคาเหลือศูนย์บาทนะคะ ข้อหกค่ะ อ่า เลขไหลเร็วมาก อ่าเจอแล้วคนแรก เดี๋ยว อ่ะ ชื่อ อ่ายังไม่ถูกนะ ที่พิมพ์มา อ่ะคนนี้ค่ะ คนแรก วิภาพรพัฒนาเนี่ยค่ะ วิภาพรพัฒนาเนี่ยชื่ออะไรลูก
ค่ะวาวาค่ะ
วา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 ตอบเท่าไหร่คะ ลืมแล้วตอบเท่าไหร่
ได้เจ็ดค่ะ
เจ็ดวาวาทำยังไงคะ บอกเพื่อนๆเร็วมีคนตอบผิดเยอะเลยข้อนี้
เจ็ดนับไปหาสิบสี่ค่ะ
อ่ะโอเคกำมือค่ะเจ็ดแล้วก็อ่ะทุกคนทำตามไปนะคะเอาวาวาลืมเปิดไมค์ค่ะลูกเปิดไมค์ด้วย วาวาเปิดไมค์ด้วยอ่ะเอาไมค์เจ็ดแล้วก็
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
อ่ะกี่นิ้วคะ
สี่เออเจ็ดนิ้วค่ะ
เจ็ดนะคะอ่ะข้อนี้เลยตอบเจ็ดนะคะ อ่า พร้อมสำหรับข้อต่อไปนะ ไป อ่ะภูมิและพิพิธมาคนแรกนะคะแต่อ่ะให้โอกาสชาดีพิมพาชัยตอบค่ะ ภูมิและพิพิธพิมพ์เร็วมากเลย อ่ะชาดีพิมพาชัยค่ะ น้องอะไรคะ
น้องอันปันค่ะ
อ่านปัน นับต่อหรือนับย้อนคะ
นับย้อนค่ะ
อ่า นับย้อน อ่ะสิบหกแล้วก็
สิบหกแล้วก็สิบห้าแล้วก็สิบสี่ค่ะ
อ่าโอเค ข้อนี้ตอบสิบสี่นะคะทุกคน อ่ะข้อต่อไป อ่ะใครจะพิมพ์มาคนแรก รอรอรอพี่นาได้เท่าไหร่คะ อ่ะคนที่ถูกคนแรกค่ะ ปะนัทถาแสนสุดน้องอะไรคะ
น้องเฟสค่ะ
อ่าน้องเฟสเปิดกล้องได้ไหมลูกไม่เห็นหน้าเลย
ไหน
อ่ะโอเค น้องเฟสทำยังไงลูกนับย้อนหรือนับต่อ
นับต่อค่ะ
อ่านับเลยค่ะ ตามมือแล้วนับต่อนะเจ็ดแล้วก็แปดค่ะ อ่ะกำมือเร็วกำมือด้วย
แปดค่ะ
อ่ะน้องเฟสคะมองคุณครูเฟสพลาทิตปิดไมค์อย่ามากวนค่ะ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าค่ะ
อ่าได้กี่นิ้วคะ
แปด
แปดนิ้วโอเคถูกต้องค่ะ ต่อไป
ค่ะ
ข้อเก้าง่ายมาก เร็ว ป๊าบทิติพัฒน์พิมพ์มาเร็วมาก กับวีโววีโวกูเกิลภูมิและพีพิษเดี๋ยวก่อนนะ อ่าบุญเทียมมุ่งเรียบกลาง ต่อไปหรือยัง อ่าให้โอกาสบุญเทียมมุ่งเรียบกลางน้อง อะไรนะคะ น้องอะไรคะ น้องอะไรลูก อ่า อ่างเปา อ่างเปาข้อนี้อ่างเปาทำวิธีไหนที่เร็วที่สุดคะหนูทำยังไง นับต่อนับย้อนหรือเอาเลขห้ามาลบศูนย์คะ ทำแบบไหนลูกแล้ว
ย้อน
ฮะ นับย้อน
นับย้อนค่ะ
อ่าไหนนับย้อน นับย้อนหนูต้องนับสิบครั้งเลยนะ อ่านับต่อดีกว่าค่ะลูก อ่าลองนับต่อค่ะกำมือสิบแล้วก็
สิบ
กำมือขึ้นมาค่ะ
สิบเอ็ด เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
โอเคอ่ะทุกคนทำพร้อมกับเพื่อนพลาทิตหันหน้ามา อ่ะเอาไม้หนึ่งสองสามสิบแล้วก็สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอ่ะมีกี่นิ้วครับ
ห้าค่ะ
ห้านิ้วข้อนี้ก็เลยตอบห้านะคะอ่ะกับอีกอย่างหนึ่งที่จะไวกว่านี้นะคะ เราไม่ต้องนับเลย เราดูเลขห้านะลูก ดูเลขห้าให้ดีนะคะลบกับเลขศูนย์เห็นไหมหลังกับหลังนะคะก็คือหลักหน่วยหน้ากับหน้าคือหลักสิบนะคะหลักหน่วยห้าลบศูนย์ห้าลบไม่ลบอะไรเลยก็คือตัวเดิมนะลูกนะก็คือห้านะคะใช่ไหมอ่าหนึ่งลบหนึ่งก็ได้ศูนย์ก็ไม่ต้องมาคิดเลยก็ห้าลบศูนย์คือห้าจบนะคะอ้าวต่อไปข้อสิบค่ะ พิมพ์มาเลย
สี่ครับ
ปิดไมค์ไว้เดี๋ยวครูจะอ่านใครพิมพ์มาคนแรกนี่ล่ะ อ่ะทิติพัฒน์พิมพ์มาคนแรกนะลูกนะอ่ะรอบนี้ให้โอกาสพระราทิพย์ตอบ เพราะว่าทิติพัฒน์ตอบไปแล้วเปลี่ยนกันตอบเนาะ อ่ะพระราทิพย์ นับต่อหรือนับย้อนหรือเอาหลักหน่วยมาลบกันเอาวิธีไหน
หนึ่งสองสามสี่ นับต่อครับ
นับต่อใช่ไหมเอาอีกรอบนึงกำมือไว้ลูก พระราทิพย์กำมือมองคุณครู พระราทิพย์มองครู
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบห้า สี่ ตอบสี่ครับ
เอาใหม่พระราทิพย์กำมือมองคุณครูก่อนกำมือครับ มองคุณครูกำมือตั้งขึ้นแบบนี้ ตั้งขึ้นเหมือนคุณครูเร็วๆอ่ะมองครูครับอ่ะ พระราทิพย์อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะลูกนะตั้งใจดูคุณครูก่อน เอา คือจะรีบไปนะ เออ อ่ะกี่นิ้ว
สี่ครับ
สี่อ่ะทดสอบใหม่สิบห้าลบสาม
ได้สี่ครับ
สิบห้าลบสาม ทำยังไง
ได้สองห้าลบสามได้
สิบห้าลบสาม
เลขสองครับ
สิบห้าลบสามพาราทิพย์ อ่ะตั้งมือสาม เร็วๆตั้งใจฟังความครูมองคุณครูลูก สิบห้าลบสามให้หนูนับ ย้อนหลังไปนะสิบห้าแล้วก็สิบสี่ เอาลงไปทีละนิ้วเอาใหม่สามนิ้วขึ้น เอาใหม่สามสามตั้งสามสิบสี่ พาราทิพย์ไม่ฟังครูเลย เอาใหม่ ตั้งสามก่อน ตั้งสามรอไว้ก่อนโจทย์คือสิบห้าลบสามนะครับอ่ะทุกคนทำด้วยกัน อ่ะตั้งสามทุกคนค่ะ สิบห้าแล้วก็สิบสี่
สี่
สิบสาม สิบสองเห็นไหมข้อนี้ตอบสิบสองนะคะ อ่ะต่อไป วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ วันนี้จะรวมมิตรมีทั้งการบวกและลบเลยนะลูกนะ อ่า ตัวอย่างมะเขือเก้าผลกับมะเขือแปดผลนะคะ ส่วนย่อยคือเก้ากับแปดส่วนรวมคือสิบเจ็ดนะคะก็คือมีมะเขือทั้งหมดสิบเจ็ดผลจะได้เก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ดและแปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดลบเก้าเท่ากับแปด สิบเจ็ดลบแปดเท่ากับเก้านะคะเห็นไหมเราจะได้ประโยคสัญลักษณ์ทั้งหมดสี่ประโยคนะคะอ่ะฟังคุณครู อย่าเพิ่งแทรกลูกฟังเดี๋ยวไม่เข้าใจเด้อ อ่ะคราวนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะเรียนก็คือการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์นะคะ อ่ะ ตัวอย่างมีส้มอยู่สิบหกผล อ่ะพี่มาลาได้หยิบส้มจำนวนหนึ่งไปใส่ในจานพี่มาลาหยิบส้มใส่ในจานกี่ผลถ้าเหลือส้มอยู่ เก้าผลนะคะอ่ะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าสิบหกลบเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เหลือเก้านะคะนี่หยิบไปเท่าไหร่ไม่รู้เหลือเก้านะคะจากความสัมพันธ์ของการบวกและการลบจะได้ว่าสิบหกลบเก้าเท่ากับเจ็ดเห็นไหม นั่นคือสิบหกลบเจ็ดเท่ากับเก้าเราเอามาสลับกันได้ตรงนี้นะคะดังนั้นพี่มาลาหยิบส้มใส่ในจานเจ็ดผลนะคะถ้าเราจะเขียนเป็นแบบ ส่วนรวมส่วนย่อยก็คือส่วนรวมคือสิบหกแต่เรารู้แล้วว่าเหลืออยู่เก้าเห็นไหมเราก็เอาสิบหกมาลบเก้าจะได้ว่าเจ็ดเป็นส่วนย่อยอีกตรงหนึ่งนะคะ ใครรู้ว่ามีผลไม้กี่ผลพิมพ์เข้ามาค่ะมีผลไม้ทั้งหมดกี่ผลห้าสี่สามสองหนึ่ง อ่ะ มีผลไม้ทั้งหมดสิบสี่ผลนะคะ คราวนี้ เป็นส้มแปดผลนะคะตรงนี้นะ แล้วก็เป็นแอปเปิลอีกหกผลนะคะหมดเวลาพิมพ์แล้วนะคะอ่ะตั้งใจฟัง อ่ะเราจะแบ่งเป็นส่วนย่อยส่วนรวมได้ดังนี้นะคะก็คือสิบเจ็ดคือส่วนรวมเอามารวมกันได้สิบสี่นะคะส่วนย่อยคือแปดกับหกนะคะ อ่ะ จะได้ว่าแปดบวกกับหกเท่ากับสิบสี่เห็นไหม และหกบวกแปดก็ได้สิบสี่เหมือนเดิมนะคะนี่คือสมบัติของ การสลับที่ของการบวกนะคะ อ่ะแต่ว่าเราจะเอาส้มออกไปลบออกไปแปดนะคะสิบเจ็ดลบแปดก็จะเท่ากับหกแอปเปิลตรงนี้นะคะ อ่าแต่ถ้าครูเปลี่ยนครูอยากเอาแอปเปิลออกไป อ่าสิบสี่ลบหกออกไปหกก็จะเหลือแปดส้มตรงนี้นะคะ อ่าที่จริงคะตั้งใจฟัง จะเห็นความสัมพันธ์ของการบวกและการลบดังนี้นะคะอ่ะหนึ่งก็คือแปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ สอง หกบวกแปดเท่ากับสิบสี่ สาม สิบสี่ลบแปดเท่ากับหก สิบสี่ลบหกเท่ากับแปดตั้งใจฟังคุณครูทุกคนนะคะ พาราที่มองคุณครู มองในมือถือนะ ผลบวกของสองจำนวนใดๆเมื่อลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งในสองจำนวนนั้นจะได้ผลลบเท่ากับอีกจำนวนหนึ่งนะคะอาจจำให้ดีนะอ่าการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์นะคะ หลังจากที่เรารู้ความสัมพันธ์ของการบวกการลบแล้วเราจะเอามาใช้ในการหาตัวไม่ทราบค่าอย่างโจทย์ข้อนี้คือน้องดาวค่ะ น้องดาวลบสิบสี่เท่ากับสามเราไม่รู้เลยว่าน้องดาวมีค่าเท่าไหร่นะคะเขาก็เลยถามว่าดาวมีค่าเท่าใดนะคะจากความสัมพันธ์ของการบวกและการลบค่ะจะได้ว่าเอาสิบสี่ตัวนี้มาบวกกับสามค่ะ จะได้สิบเจ็ดนะคะนั่นคือสิบเจ็ดลบสิบสี่เท่ากับสามนะคะเห็นไหมถ้าเราเอามาใส่ใน ส่วนย่อยส่วนรวมตรงนี้ส่วนรวมคือสิบเจ็ดแยกออกมาคือสิบสี่กับสามเห็นไหมเราก็เอาสิบสี่กับสามมารวมกันตรงนี้ก็จะกลายเป็นน้องดาวคือส่วนรวมสิบเจ็ดนะคะ ดังนั้นดาวมีค่าเท่ากับสิบเจ็ดนะลูกนะ อ่ะโจทย์ต่อไปลูกลูกอมนะคะ เขาบอกว่ามีลูกอมนะทั้งหมดสิบหกอันแต่หยิบออกไปเท่าไหร่ไม่รู้ หาคำตอบให้หน่อยว่าเท่าไหร่ไม่รู้นี่เท่าไหร่นะคะถึงได้สิบเอ็ดอ่ะใครรู้คำตอบพิมพ์แชทมาค่ะ ใครตอบได้ว่าลูกอมหายไปกี่ลูกนั่นน่ะ ตอบคุณครูมาเร็ว
ห้าครับ
อ่ะ โอเคคนที่พิมพ์แชทมาให้ครูนะ มี vivo Google ใช่ไหมมีนาวิน มีภูมิและพีพิษตอบครั้งเดียวก็พอลูกพิมพ์มาอย่างนี้ครูจะแปลว่าห้าร้อยห้าสิบห้านะลูก อ่ะเอานาวินละกัน นาวินนาวินเปิดไมค์ตอบครับ อ่ะนาวินทำยังไงลูก เอามาจากไหนคำตอบห้า
ก็คือครับถ้าถ้าลบถ้าลบแล้วมันก็ต้องเอาออกครับ
อ๋อหนูเอาสิบหกมาลบกับอะไรลูก
เอาหกมาลบกับห้า